สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดรอแนวทางของแอดใต้ฟ้าหรือว่าแอดหนุ่มสุพรรณในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยนะคะแนวทางนี้เป็นแนวทางเซียนรุ่นว่าซั่นพี่น้องคะรัฐบาลมัดร่วมบนล่างว่าซั่นพี่น้องคะอ่ะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดวงกลมไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวใดตัวเน้นของเพิ่นนะคะเพิ่นมีสามตัวสองตัวกับสามตัวเนาะค่ะพี่น้องจวดจาดได้ค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ ศูนย์หก หกเจ็ดนะคะสามตัวแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนหน่วยบนแอดวันชัยเลขส้นว่าซั่นพี่น้องคะหน่วยบนเพิ่นบอกว่าสองมาแน่นอนหน่วยบนว่าซั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างตัวเดียวสองว่าซั่นพี่น้องอู้สองกับสองหกแน่นอนเลยเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขติดบนเนาะค่ะพี่น้องคะเลขติดบนนมขอนแก่นเนาะเพิ่นบอกว่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองมาตัวใดตัวหนึ่งเลขติดบนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลายอาจารย์ว่าสั่นกระแสบนมาแรงว่าสั่นหกกับแปดเนาะค่ะสามตัวหกศูนย์แปด หกเจ็ดแปดและหกเก้าแปดว่าสั่นพี่น้องพิจารณาได้นะคะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะค่ะแอดไต้ฟ้าบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอ่าสองนะคะเอ้ยขนมลาวสั่นอืมตำไทยนะคะเด่นเด่นสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าสองสี่ สองห้า สองหก สองแปดและสองเก้าถ้าสองมานะคะพี่น้องค่ะถ้าสองมาก็จะเป็นยายไพ่มักสองหกยายไพ่กันอีหยังสองหก สองแปดเนาะประมาณนี้ล่ะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเด่นศูนย์เจ็ดแปดนะคะสำหรับแนวทางของแอดอ่าแนวทางของแอดมุกเนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาได้นะคะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มตามได้เลยนะคะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางลักลอยบนตัวเดียวพะนาพี่น้องขา หลักร้อยบนตัวเดียวเพิ่นบอกว่าศูนย์เนาะค่ะแอดชายแดนเนาะพี่น้องเนาะศูนย์มาแน่นอนว่าสั่นศูนย์นี่ยังกับบ่ฮู้เนาะค่ะเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดชายแดนร้อยบนตัวเดียวเด่นๆเลยศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าถ้าสูตรหลุดว่าสั่นเพิ่นว่ามาครบสามตัวบนว่าสั่นถ้าสูตรบ่หลุดเนาะค่ะสอง สาม ห้า หกเนาะค่ะมาครบมาครบสองตัวบนเนาะอ่ามาครบมาครบสามตัวบนเนาะค่ะมาครบบนว่าสั่นเพิ่นวางสีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดลุงสีสปนะคะพี่น้องเอาพิจารณาได้นะคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขแลนสายทหารเนาะพี่น้องเนาะวิ่งสายทหารพี่น้องคะเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าเก้ามาแน่นอนว่าสั่นเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจงเป็น F อ่าเป็นของ เอฟ ซี ยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณชัดบ่เนาะพี่น้องคะขยายได้ซ้ำนี่เนาะรัฐบาลไทยว่าสั่นพี่น้องคะรัฐบาลไทยเลขเด่นอยู่ที่เด่นห้ากับหกเนาะค่ะเพิ่นจะมีห้าสี่ห้าห้าห้าหกหกสี่หกหกเนาะค่ะเจ็ดสี่ห้าเก้าสี่ห้าสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนนะคะสำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะคนใต้สายด่วนเนาะค่ะสองเจ็ดแปดว่าสันงวดที่แล้วศูนย์ห้าหกงวดนี้สองเจ็ดแปดสำหรับหน่วยบนอ่าสำหรับหน่วยบนแนวทางของเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดประชาว่าสันพี่น้องคะแอดประชาบอกว่าเอ่อเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะแอดประชาบอกว่าสี่แปดแปดสี่โตเดียวแคนแคนมักกะจวดว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดประชาต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่ออ่าเลขเด่นนะคะเด่นเด่นล่างเน้นๆนะคะพี่น้องคะเด่นล่างเน้นๆเก้าสามห้าหกห้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรละค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะแนวทางของเสคมว่าสันพี่น้องเพิ่นบอกว่าเสคมบอกว่าเด่นล่างหนึ่งเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งนี่ยังดีหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหกว่าสันพี่น้องยังมีติดหกแก่ไพ่นำอยู่เด้อพี่น้องคะเอาว่าไปตามสูตรเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขแลนเงินล่างว่าสั่นเงินล้านเนาะบนล่างเด่นสาม สามสอง สามสี่ สามหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าเลขมาแรงบนเนาะค่ะเด่นแปด แปด ศูนย์แปด เจ็ดแปดและเก้าแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเจเล่ไล่บอกว่าเด่นบนสี่กับแปดว่าสั่นพี่น้องค่ะ ศูนย์สองเก้า หนึ่งห้าเจ็ด มาครบสามตัวเทิงเลยว่าสั่นพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดเนาะเด่นสองตัวล่างว่าสั่นตัวเน้นละเด้แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่งและเก้าสองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางค้นข้อหวยว่าสั่นพี่น้องสองตัวนะคะสองตัวบนเด่นศูนย์ล่องแปดนะคะสามแปดและศูนย์แปดคนคอหวยบนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสามตัวบนเพิ่นบันพี่น้องอ่าหกสามแปด สี่ศูนย์แปดนะคะพี่น้องอ่าสองตัวสามตัวตัวร่องก็เป็นห้าสามแปด สี่สามแปด ห้าศูนย์แปด หกศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างตัวเดียวว่าซั่นเด่นบนตัวเดียวสูตรสองเด่นหกเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นสามมาหลักร้อยงวดนี้เด่นหกเนาะต่อไปเลยค่ะอ่าเด่นบนนะคู่โต๊ดบนนะคะสำหรับแนวทางของแอดแบงเนาะเพิ่นบอกว่าหกห้าหกหนึ่งสองนะคะเพิ่นบอกว่าหาหนึ่งหาสองหกหนึ่งและหกสองอันนี้คือแนวทางคู่โต๊ดบนเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าดาวร้ายเจ็ดสีว่าซั่นพี่น้องคะอ่างวดนี้ตัวเดียวบนเนาะค่ะงวดที่แล้วให้สามเนาะค่ะงวดนี้บวกออกมาแล้วว่าซั่นพี่น้องคะเฮ็ดออกมาแล้วได้หก หกตัวเดียวบนว่าซั่นสำหรับดาวร้ายเจ็ดสีเนาะต่อไปเลยค่ะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียววัดใจว่าซั่นพี่น้องคะเด่นแปด แปด เก้า สี่ว่าซั่นแม่นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะคันผู้ใดเคยเห็นคอมเมนต์เขามาบอกยายไพแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพายแก้วเนาะค่ะปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดพายแก้วนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนเก้ากับห้าเนาะเด่นล่างสี่กับสาม สามตัวเก้าหนึ่งห้าเนาะค่ะอ่าสองตัวเด่นหนึ่งห้ากับสี่สามเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดพายแก้วเนาะมากระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า